นี่เราพาเด็กน้อยมา
เอาถ่ายวิดีโอ
กินดอกจานนะ
โอ้
มันหวานจริงๆอ่ะลองเด็ดมากินดูหน่อย
ครูกินให้ดูก่อน
ดูดน้ำหวานของมันอ่ะลองดูลองดู
กิน
ครูถ่ายรูปหนูก่อน
อ่ะลองดูอ่ะลองดู
ไม่เอา
ไม่ข้างในมันจะหวาน
กินยังไงอะ
ดูดหักปลายมันออก
นี่เหรอ
โดนครูหลอกเอา
เนี่ยครู
เนี่ยหักหัวมันหักนี่ออกนี่หักตรงนี้
เดี๋ยวนะนี่นะ
แล้วลองดูดเนี่ย ดูดดู
โอ้ยได้แล้วไม่ออกแล้ว
ไหน หักหัวตรงไหน
เนี่ยลองดู
หักหัวตรงไหน
หวาน
ใช่ไหม
หวานเต็มหัวครูหวานอ่ะ
ไหน
ใช่ไหม
หักยังไง
หวานมาก
หักยังไงอะ
หักยังไง
ใช่ไหม
เข็ม
หวาน
หวานมาก
ใช่ ไหม
เออ
อุ้ย
เฮ้ยทำไมหวานจังวะ
ใช่ไหม เขาบอกว่ามันหวาน
ผม
เนี่ยดอกจาน
โคตรหวาน
แล้วไอ้ดอกจานเนี่ยเขาก็กินเป็นยาเป็นสมุนไพร บางพื้นที่เขาก็เอาไปทำเป็นยาเขาต้มเหมือนในนั้นน่ะ
เนี่ยครูน้ำ
เก๊กฮวยอ่ะ กินกัน
หวาน
แล้วก็เอาไปต้มเอาไปลวกจิ้มเป็นผักก็ได้เนี่ย
อร่อย
ดอกจานเนี่ย เมื่อก่อนไม่มีอะไรกินสมัยคุณเด็กน้อยคุณกินเนี่ยเล่น
ว้าว
ประทังความอยาก
เฮ้ยโคตรหวานอ่ะ
เนี่ยหวาน
ครูอยากมีน้อย
แล้วก็ลองกินดู
โอ้ยมันมีน้อย
ครูแต่ครูถามอุ้ยครูทำไมครูทำแบบนี้อ่ะ
ครูมันเป็นหยดหยดสองหยดเลย
เนี่ยนะเอา ลองดู
ครูมันไม่ออกแล้วเยี่ยมอร่อย
หวานใช่ไหม เดี๋ยวบอกแล้ว
ครูทำไมมัน
หวานเจี๊ยบ
ใช่เหรอทำไมต้อง
หักมาเลยเนี่ย
หักเก่งเลย
เดี๋ยว
โอ้ยมัน
เอา นี่
ว้าไปนั่งแดดเลย
กิน
ครูแต่มันมีน้อยอ่ะ
แบ่งกันกินนี่
มันมีน้อยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
แล้วมันจะหล่นใส่หัวหนูไหม
เนี่ยสำหรับดอกจาน นะฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลของเขาปีหนึ่งได้กินหนึ่งครั้งแค่นั้นแหละ
ของเราปีหนึ่งได้กินแค่
นี่ มีหลายต้นนะต้นฝั่งนู้นก็มี
หนึ่งวัน
ฝั่งนู้นก็มี
ฝั่งนี้ก็มีครู
น้องๆเขาเล่นบอลน่ะ
แล้วก็ฝั่งนู้นก็มี
อยากเล่นบอลอยู่นะแต่ก็ไม่อยาก
นะ นะ ฝั่งนี้ก็มีนี่ฝั่งนี้ก็มี ต้นจานของเรา
จะมีอยู่เลย
นี่ครับดอกจานครับอาหารยามว่างครับ
วีน
ใครอยากกินก็มาเก็บได้ที่โรงเรียนรัฐประชาสามัคคียืนยันจากเด็กๆพวกนี้นะว่ามันหวานจริงเนี่ย
อืม
หวานค่ะมาทำได้
ขม
ไอ้ด้าบอกว่าอะไรนะเองจะใส่ถุงขายถุงละ5 บาทใช่ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวพูดตอนไหน
ครูจริงๆมันแปลกๆเนาะ
อร่อยลองไปกินกันดูเลยนี่
ไม่มันไม่อร่อย
มันฟาดลิ้นแล้วอ่ะ
ครูทำไมมันแกะไม่ออกอะ
กินไปเสียชีวิตแน่ๆหยอก